สวัสดีครับ SP นำชมติดตามชมการถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันฟุตบอลรีโวไทยลีกครับ เป็นการแข่งขันนัดที่ 24 ของฤดูกาลนะครับวันนี้เราไปกันที่สนามช้างอารีนาครับติดตามชมเกมคู่ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับราชบุรีมิตรผล FC นะครับ เกมเริ่มครับที่สนามช้างอารีนานะครับ เจ้าถิ่นครับอยู่ในชุดสีน้ำเงินเข้มนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับในช่วงออกบอลเร็วเลยครับ มาตั้งกันทางซ้ายครับศศลักษณ์กับธีรทร เปิดขึ้นมาแล้วครับพลิกมาลูกนี้เหลือๆเลยครับถึงก่อนด้วยนะครับแล้วครับบอลที่มาซิก้ากระชากหนีปวีตบเข้ากลางเสาสอง โบลิงกี้ชาร์จขวายังมีตัวครับ นฤบดินทร์ยิงอัดเข้ามาลูกนี้ เจตนายิงเลยครับนฤบดินทร์แต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบครับ
ในกรอบมีเพื่อนอยู่ 3-4 คนครับพยายามจะยิงยัดกลับเข้ามาเลยนะครับ ดูครับจังหวะนี้เอกลาภเจออายุมาซิงกาเล่นงานแล้วปวีไม่กล้าเข้าตรงนี้แล้วเปิดพื้นที่สุดท้ายให้ครับกระชากดื้อๆเลยถึงสุดเส้นหลังแต่เปิดกลับมาก็ยังไม่ตรงเพื่อนจังหวะนี้ของนฤบดินทร์ตัดสินใจไม่ดีนะครับ คือเพื่อนอยู่ในกรอบเขตโทษ 3-4 คนก็จริงแต่ว่าก็อยู่ในตำแหน่งที่ โดนประกบกันหมดนะครับนฤบดินทร์ก็เลยตัดสินใจยิงมุมแคบไปเลย
เอกลาภเบิ้ลไม่ดีครับติดมาซิก้าครับสุภชัยลองยิงไกลโอ้โหเบาเกินไปครับไปเข้าซองกำพล
ระยะรวมๆ30 หลาครับ ไม่มีเพื่อนอยู่ข้างหน้านะครับพลิกได้แล้วมีพื้นที่ลองยิงเลยครับแต่ว่าเบาไปเยอะครับแล้วก็ตรงตัวของกำพลด้วย
ครับต่อมาถึงอายุมาซิก้าเจอกับเอกลาภ มาซีก้าหยอดลูกนี้เอ้าโอ้โหบอลชนคานครับมา ไม่รู้เจตนายิงหรือเปิดแต่ผิดเหลี่ยมครับอายุมาซีก้าครับแต่เกือบกลายเป็นของดีเลยครับ
กันอีกทีครับเจตนายิงหรือเปิดมองในกรอบเขตโทษมีเพื่อนอยู่คนเดียวครับ แล้วน่าจะหลอกตัดยิงเลยเหมือนกันนะครับย้อยๆแต่ว่าบอลไปชนคาน เพราะว่าถ้าเปิดอย่างเงี้ยสุภชัยน่าจะเคืองครับ <laughs> โอ้เกือบไปแล้วครับ
กำพลนี่ถอยไปไม่ทันแล้วด้วยนะครับ
ไม่เกือบไม่ทันระวังเหมือนกันนะครับ
ธีรทรให้มาลูกนี้ศศลักษณ์ทันครับแม่บอลมีหยุดช่วยหักกลับมาไปย้อนหลังยังได้อยู่ครับโบลิงกี้ มาซิก้าสุภชัยยิงลูกนี้ไปเข้าซองครับ แม่ส่งบอลให้กำพลแบบสบายๆ2ช็อตเลยครับ
ใช่ครับ
เบียดแย่งกับลองจิว
โอ้
บอลเป็นของราชบุรีครับ ยกมาลองจิวตอกส้นสวยมากแล้วครับปฐมชัยหลู่หลอกอีกจังหวะหนึ่งแล้วเปิดด้วยซ้ายเสาสอง บอลไปเข้ามือศิวรักษ์ครับไม่ถึงแดนเล ธีรทรให้รัตนากรครับ แทงมาลูกนี้โบลิกี้ข้ามหลอกกลายเป็นดีสุภชัยได้จริงลูกนี้โอ้โห ข้ามคานครับโอ้โห
แรกว่าล้ำหน้าหรือเปล่าครับ ซึ่งดูจากตรงนี้ ถ้าโดนล้ำครับถ้าโบลิงกิตสัมผัสโดนบอลนะครับ แต่ยังไงผู้ช่วยผู้ตัดสินไม่ได้ยกธงนะครับจังหวะยิงนี้ของสุภชัยก็ข้ามคานไป
ไทยลีกนี่ หลายๆคนนี่ลุ้นอันดับ2กันมากกว่าด้วยซ้ำนะฮะโอ้โห
ครับ แล้วก็ข้างล่างครับ
อ้าวแม่ เอกลาภครับไปสะกิด มาซิก้านิดนึงครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับ
ของดาเลด้วยครับ โฉบตัดหน้า ศิวรักษ์มาได้นี่จังหวะก่อนหน้านั้นนะครับมีสะกิดกันจริงๆแต่ว่าวิถีบอลเนี่ยแบบมา
แทงขึ้นมาแดเลไหลต่อมาลูกนี้เอกลาภ เปิดคืนลูกนี้อุ้ยแม่ชิงเล่นได้ก่อนศิวลักษณ์นะครับเกือบไปครับแต่ว่า
ก็น่าจะไปเล่นต่อไม่ได้ครับแล้วดูจังหวะนี้ของราชบุรีครับโอ้ศิวรักษ์ถือว่าพลาดแล้วออกไปตรงนี้ไม่โดนบอลแต่ว่าโมงของไดเลไม่ตรงกรอบเองครับ
บอลไม่ ครับเกมเล่นต่ออ้าวจับไม่ดี สุภโชคแทงมาลูกนี้โบลิงกี้โอ้โหแยนเส้นเบียดคว่ำเลยครับ ลูกนี้ถือว่าเข้าได้ดีนะครับลาเฟลแยนเส้น ผู้ตัดสินไม่ได้เป่าฟาวอะไร แต่ถ้ามีอะไรนี่ไม่ต้องห่วงนะ VAR ก็เช็คให้อยู่แล้วนะครับ สาโตะโดนสุภชัยฟาวครับ โอ้โหและดูเสียงแฟนบอลในช้างอารีนาครับ
คือสุภชัยเจตนาเตะเพื่อให้เช็คหรือเปล่า <laughs> ดูอีกทีครับเข้ากรอบเขตโทษแล้ว ราฟาเอลจันเซ่นมาเบียดก่อนที่โบลิงกี้จะได้ยิงนะครับ
แล้วจริงๆเหลี่ยมบอลเนี่ยโบลิงกี้จับแล้วเหมือนจะไกลตัวนะครับไปเข้าเหลี่ยมแจนเซ่นนะครับ
ในการลงทำหน้าที่ของเขาในฤดูกาลนี้
อ้าวมาแล้วครับ VAR ครับเช็คลูกจุดโทษนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ ขอไปดูเองครับมาแล้วครับแบบนี้
เลขแรก1เลข2 4จุดโทษครับ แล้วมาดูว่าคราวนี้จะว่าอย่างไร
เนี่ยครับก็กำลังจะแตะเข้าในแล้วจะตามไปยิงครับแต่ว่าแจนเซ่นก็มาเบียดนะครับ คือด้านบนน่ะไม่น่ามีอะไรแต่เท้านะครับ ดูเท้าซ้ายของแจนเซ่นเนี่ยครับถ้าจะฟาวก็ช็อตตรงนี้แหละครับ บางลูกนี่แบบนี้นี่บางทีมันอยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินล้วนๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะเคสบางเคสมันเขาน่าจะก้ำกึ่งมาแล้วครับดูเสร็จแล้วครับ แล้วก็ชี้เป็นลูกจุดโทษให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
สำหรับผู้ตัดสินที่ไปดูจอเมื่อสักครู่นี้ ภาพก็ตามที่เราเห็นเลยครับ ตามดุลพินิจของผู้ตัดสินก็คงมองว่าการเข้าฟาวล์ของราฟาเอลแจนเซ่นนะครับเกิดก่อนที่ขาเขาจะไปเล่นบอลอีกทีหนึ่งนะครับ
ส่วนราชบุรีก็ต้องฝากความหวังไปที่กำพลแล้วครับ โบลิงกี้ลูกนี้จริงเรียบร้อยครับโอ้โหไปคนละทางเลยครับนำ 1-0 ครับนาที38
จากจุดโทษของโบลิงกี้ครับ ยิงลูกนี้นี่ มาเต็มข้ออยู่เหมือนกันนะครับ กำพลไปทางซ้ายมือของตัวเองซึ่งก็ไปผิดทางครับออกนำแล้วครับเจ้าถิ่นบุรีรัมย์ 1-0 ประตู โดยอีกทีครับจังหวะวิ่งเข้ามาตรงนี้นี่ไม่คิดอะไรมากครับอัดเต็มข้อเลย กำพลไป ผิดทางถ้าเดาถูกทางมีโอกาสเซฟได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ได้มุมเท่าไหร่ครับลูกยิงของโบลิงกี้
ออกนำไปแล้วครับ1-0ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และผลการแข่งขันอีกคู่หนึ่งที่ 2
ค่อยๆกิ้งออกหลังไปครับ ครึ่งแรกไม่น่ามีปัญหาครับกับสกอร์ที่บุรีรัมย์นำอยู่
แล้วผู้ตัดสินคุณกชภูมิมีศรีเดชานะครับเป่าจบการแข่งขัน 45 นาทีแรกที่ช้างอารีนาครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับขึ้นนำราชบุรีมิตรผล FC 1-0ครับ
จุดโทษของโบลิงกี้นาที 38 นะครับโดยที่เกมบุรีรัมย์ดูดีกว่าพอสมควรเลยครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามไฮไลท์ในครึ่งเวลาแรกกันครับ
กลับมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลลีโว่ไทยลีกนะครับเกมที่สนามช้างอารีนานะครับ 45 นาทีหลังเริ่มแล้วนะครับกสิเดชไปรอบอลครับธีราทรฉกไป มาซิก้าคืนกลับไปที่ธีราทร ธีราทรยังไปต่อธีราทรเปิดมาลูกนี้เอ้าโอ้โหแล้วโดนไหมโอ้โหโชคดีบอลไหลกระเด้งมาเข้ามือกำพลครับ
ดูครับบอลเปิดตรงนี้ของธีรทรเหมือนจะไม่มีอะไรครับเจนเซ่นก็ดูแล้วคุมพื้นที่เอากาจังหวะบอลตกพลาดเองครับ มองที่จะเล่นเกมรุกเหมือนกันนะครับราชบุรี
อ้าวแต่ว่าบุรีรัมย์ทิ้งยามาจริงลูกนี้โอ้โหยิงได้น่าผิดหวังครับทางโบลิงกี้ครับ เท้าขวานะครับบอลเนี่ยเบามากครับไปเข้ามือกำพลอ้าวตัดมาลูกนี้โอ้โห มาจังหวะของศศลักษณ์ครับ แต่ก็มีตัวมาบล็อกนะครับไม่ตรงกรอบครับโอ้โหเกือบไปครับแต่ต้องดูว่าจุดเริ่มต้นมายังไงครับเกมทางซ้าย
จากธีรทรนะครับที่เปิดข้ามไปสุพนัทสัมผัสแรกของเขาครับในกรอบเขตโทษแล้วศศลักษณ์สอดมายังดีที่มีลองจิวตามมานะครับ ก็เลยให้จังหวะยิงของศศลักษณ์นี่ไม่ถนัดเท่าไหร่แล้ว โอ้จริงๆไม่ได้ติดเซฟกำพลด้วยครับน่าจะไปติดบล็อกของ ลองจิวนะครับที่ตามมา
ต่อมาถึงธีรทร ธีรทรยกไปลูกนี้เอ้าไม่ล้ำนะครับไปแล้วครับจังหวะของสุพนัทเหมือนตา สุพนัทเจอเอกลาภสุพนัทโยกมาสุพนัทลองจิ้งเสาแรกไปเข้ามือกำพลครับ แล้วโบลิงกี้ไปเหนี่ยวกำพลนะครับโดนฟาวครับ
ผู้หาจังหวะให้ตัวเองเก่งมากนะครับสุนัทเหมือนตาครับลงมาไม่กี่นาทีมีโอกาส2ครั้งครับ อันนี้เจอตัวกับเอกลาภล็อกตัดเข้ามาแล้วเข้าขวายิงยัดเสาแรกเลยแล้วก็ไม่ผ่านกำพลนะ สุนัทนี่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของบุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับ
แต่ว่าจังหวะนี้โบลิงกี้โอ้โหแล้วฟาวครับคราวนี้เหมือน ช็อตจุดโทษคู่นี้นะครับ
โอ้มือของ ราฟาเอล ยันเซ่นครับเหมือนมันจะมีไปผลักโบลิงกี้เหมือนกัน เขาเป็นคนเดียวที่มีใบเหลืองติดตัวในเกมวันนี้นะครับราฟาเอล ยันเซ่นดูครับ <laughs> ต่อหน้าต่อตาผู้ช่วยครับ สองมือสองแขนครับมีออกมาเอามือผลักไปเหมือนกัน
สายลูกนี้หลอกยิงเลยครับกำพลชกทิ้งออกมาก่อน พรรษา เปิดโดมาติดหัวแจนเซ่นแล้วยิงสวนโอ้โห แม่ ลูกพุ่งได้ลุ้นนะครับแต่ว่าวิถีไม่ตรงกรอบครับนฤบดินทร์
ครับลูกยิงไกลของนฤบดินทร์ครับ
บอล
เปิดฟรีคิกมาแล้วชกมาตรงนี้นี่เคลียร์กันไม่ขาดครับ ราชบุรีโมงออกมาโดยราฟาเอล เจนเซ่นกลายเป็นตั้งให้นฤบดินทร์กดตรงนี้ติดไซก้อยครับ วันก็เลย เปลี่ยนทางออกไปครับ ไม่มีใครเข้าขวางด้วยครับลูกยิงของนฤบดินทร์
ยัง 1-0 ครับกับ เอกลาภ เปิดมาลูกนี้เอ้าถึงดาเลกับตัวยิงติดบล็อกครับ ยังได้อยู่น่าจะเป็นโอกาสจะแจ้งร้องยิงสวนก็ไปเข้ามือศิวรักษ์ครับจังหวะดีดของจิรวัฒน์ทองแสงพลาว
โอกาสทีแรกของแดเลนี่ถือว่าบุรีรัมย์พลาดแล้วนะครับเกมรับ ดูอีกทีครับ จังหวะต่อเนื่องตรงนี้ยิงแบบไม่จับเลยครับของจิรวัตรบอลตรงกรอบก็จริงแต่ก็ตรงตัวของศิวรักษ์นะครับ โอ้นี่เป็นโอกาสยิงตรงกรอบครั้งแรกในเกมนี้ของราชบุรีครับ อ้าวแล้วไปเสียบอลตรงนั้นนะบุรีรัมย์ทุ่มเร็วเลย
ธีรทรคืนมาลูกนี้สุพนัทแล้วจริงโอ้โห แม่ง้างเน้นๆเล็งแล้วนะครับแต่ว่าจริงไม่ดีเองครับ
โอ้มีเวลาเยอะเลยครับกับการได้ตั้งท่าแต่ว่ายิงตรงนี้บอลข้ามคานครับ
ทุ่มมาครับ อ้าวโดนเตะยังไปต่อครับสุพนัทปวีบอกเจออีกแล้วครับปวีบอกเจออีกแล้วโอ้แต่ว่าคราวนี้อ้าวก็โดนแต่ว่ามีตัวช่วยยังไปต่อได้บอลมาที่สุภชัย โอ้ช้าอ้าวแต่ว่าลูกนี้ฟาวสตีเฟนลองจิวครับ
โอ้โห โอ้ลองจิวกับตำแหน่งแบ็คขวานี่ดูจะหนักกว่าเอกลาภอีกครับ ครับทั้ง เนี่ยครับพึ่งแล้วเอาตัวบังแล้วมา เข้าตรงนี้ไม่โดนบอลเลยครับลองจิว แต่จังหวะของสุพนัทเนี่ยครับเจาะในพื้นที่ของซิเฟลลองจิวครับปวีบอกจะเอกลาภหรือลองจิวนี่ไม่ได้ช่วยเลยครับแล้วก็เสียท่าให้กับสุพนัทด้วยนะครับรวมไปถึงลองจิวด้วยที่ตามมาจังหวะนี้ ก่อนที่ลองจิวจะไปทำฟาวล์ครับ ฟรีคิกโดยตรง 2 ครั้ง2
นะครับ
ลูกนะครับ จากกิจ ลาภตระกูลกับรัตนากรใหม่คามิ
ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
เป็นที่น็อตโอ้โห
พีระดลจำรัศมีครับโอ้โหนี่ลงมาเพื่อยิงฟรีคิกแล้วก็เป็นประตู 2-0 ครับผู้เปลี่ยนตัวได้สุดยอดจริงครับอิชิอิ
และก็แทบจะเป็นประตูปิดกล่องได้เลยนะครับ 2-0 นะฟรีคิกของพีระดลครับกำพลได้แค่ยืนมองเท่านั้น โอ้โหเพิ่งจะบอกไปว่าฟรีคิกด้วยการนี้ของบุรีรัมย์ก่อนหน้านี้ได้มา2ลูกแล้วนี่เป็นลูกที่3ของเขาครับฟรีคิกโดยตรง
ลูกนี้ถือว่าลดความกดดันไปได้เยอะเลยครับและยิงดีด้วยนะครับ โค้ง ผ่านกำแพงมากำพลนิดคือไม่ได้ขยับเพราะตัวเองทิ้งน้ำหนักไปทางซ้ายเยอะนะครับ
แล้วกำแพงเนี่ยมีกระโดดอยู่2คนด้วยแต่ก็ยังข้ามศีรษะมาได้นะครับโอ้โหยิงตรงนี้น้ำหนักดีมากครับพีระดล โอ้โหนี่ก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไม ธีราทรไม่มีประตูจากลูกฟรีคิกเพราะว่า
บุรีรัมย์ในถึงตรงนี้นี่อยู่ในเส้นทางนะครับ ทุกแชมป์นะครับแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมที่ช้างอารีนาครับ 2-0 ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะราชบุรีมิตรผล FC ครับ
ได้ประตูจากจุดโทษของโจนาธานโบลิงกี้นาที 38 นะครับแล้วก็ฟรีคิกสุดสวยของพีระดล ฉ่ำรัศมีครับในนาทีสุดท้ายครับบุรีรัมย์ก็มีเพิ่มเป็น 54 คะแนนนะครับทิ้งอันดับ 2 อย่าง BG เพิ่มเป็น 12 แต้มแล้ว